ซากุระ
โอ้โหดูคุณครูที่ภูทับเบิกโรงเรียนทับเบิกร่วมใจอยากส่งลูกหลานมาเรียนมากเลยครับ ค่าเทอมแพงไหมครับที่นี่ หมายถึงค่าเทอมครูครับ
เดี๋ยวพาลูกหลานมาขึ้นเขา
อุ้ย
หมายถึงลูกหลานเหรอ
ไม่เราเองเราก็ยังไม่ความรู้เราก็ยังไม่แน่น
มาเที่ยวค่ะ อยากพาหลานมาขึ้นเขาจัง
หลานหรือเรา
โรงเรียนนี้น่าเรียนมากนะครับคุณครูก็คือแบบคุณครูสอนดี นะครับไม่ได้เกี่ยวกับหน้าตาหรืออะไรนะครับแต่ว่าคุณครูสอน
เธอเคยมาเรียนแล้วเหรอ
ใช่ครับ
โอ้ย
โอ้ครูพละผมอยากเรียนกีฬากับครูมากครับตอนนี้
อยากเป็นภาระให้ครูจังเลย
ผมอยากเรียนมวยปั้มกับครูมากเลยครับ
สงสัยต้องประกาศเรียกครูผู้ชายลงมาทั้งหมด
<laughs>
อุ้ย
อุ้ย
<laughs> มาถึงอะไร
อุ้ยแรงมากเลยครู ผมอยากดูดน้ำครูมากเลย <laughs> ไม่ใช่น้ำกาแฟ อยากดูดน้ำกาแฟครูมากเลยครับ
อันนี้ใช่ไหม
<laughs> ใช่ครับ แล้วฉันคิดได้ยังไงวะ
ตาแดง